วิตินญ่าแปดริ้วกำลังมาแรง ดาวรุ่งฟุตบอลไทยที่ทุกคนอยากจับตาวรากร ช่างเขียนดีจากโรงเรียนหมอนทองวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังเป็นที่สนใจอย่างมาก หลังจากโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นในศึกฟุตบอลเจ็ดสีแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า จนได้รับฉายา วิตินญ่าแปดริ้ว หรือ วิตินญ่าบางน้ำเปรี้ยว เนื่องจากสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับดาวรุ่งโปรตุเกสวิตินญ่าด้วยความเร็วความคล่องตัวและทักษะการควบคุมบอลที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นคีย์แมนสำคัญที่ช่วยให้ทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยาทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและทำปะประตูได้หลายลูก But here's where it gets controversial ด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในไทยลีก และมีโอกาสเข้าร่วมทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด อีกด้วยแต่ในที่สุด การท่าเรือ เอฟ ซี ก็ปิดดีลคว้าตัวเขาเข้าสู่รังอย่างเป็นทางการนอกจากนี้สโมสร ยังคว้าตัวเจษฎาลังกา นาว กองหน้าโรงเรียนหมอนทองวิทยาเรียบร้อยแล้ว and this is the part most people miss ความสำเร็จของเหล่านักเตะรุ่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้น โดยบังเอิญแต่มาจากการฝึกฝนอย่างหนัก และความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดการที่เขา สามารถโดดเด่นในศึกฟุตบอลเจ็ดสี ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีความรุนแรงสูงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่คำถามที่น่าสนใจคือว่า เขาจะสามารถประสบความสำเร็จ ในระดับมืออาชีพได้หรือไม่และจะเป็นอนาคตของฟุตบอลไทย หรือไม่ขอให้ทุกคนรอติดตามกัน